รุ่นที่ค่อนข้างสร้างน้อยหายากพอสมควรเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับด้านหลังนี่ก็จะมีจุดให้จำตำหนิเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นที่ค่อนข้างสร้างน้อยหายากพอสมควรเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่นะครับเขาเรียกเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกในการสร้างรูปหล่อธุดงค์ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ หรือเรียกสั้นๆนะครับ เรียกเหรียญธุดงค์นะครับเหรียญธุดงค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ 16 มีนาคม 2521 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนอนกล่องมาเลยนะครับ กล่องเดิมๆเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างสร้างน้อยนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี่จำไม่ได้ว่าประมาณ กี่เหรียญนะครับ แต่ประมาณหลัก10เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อนวะโลหะนะครับนี่นะครับ เนื้อนวะโลหะแบบนี้สร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ 1,000 เหรียญจะต่อโค้ดเลข 9 ไว้ตรงด้านหลังตรงสังกติตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับเนื้อนวะนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงสร้างประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ วิธีดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื้อนวะโลหะรุ่นนี้นะครับจะดูยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับก็ดูพิมพ์ทรงก่อนเลยนะครับนี่นะครับ พิมพ์ทรงก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนี่นะครับหน้าตรงแบบนี้นะครับ มือประสานกันแบบนี้นะครับ คอจะเอียงๆนะครับ มาทางด้านซ้ายมือของเราหน่อยนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับข้างล่างจะระบุหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับนี่นะครับด้านหน้านี่นะครับที่ด้านหน้าเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นขอบ2ชั้นนะครับนี่นะครับ ขอบ2ชั้นแบบนี้นะครับนี่นะครับ มาดูพิมพ์หน้ากันชัดๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่แหวนต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าต้องแบบนี้นะครับคมๆชัดๆสวยงามแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ดูเม็ดในตาทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นหลุมเบ้าลงไปนะครับ เม็ดในตานะครับ จะเป็นหลุมเบ้าลงไปนะครับ ไม่เป็นเม็ดๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหลุมเว้าลงไปนะครับ ไม่เป็นเม็ดนะครับ นี่นะครับ จมูกโด่งๆนะครับ คมๆเส้นผมนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดอื่นๆนะครับ พวกริ้วจีวรนี่นะครับ จะเป็นแท่งคมชัด นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือนะครับนี่นะครับ จะแกะออกมาติดคมชัดนะครับ เป็นแท่งๆเป็นนิ้วมือแบบนี้นะครับ มองเห็นเป็นนิ้วมือเลยนะครับ แล้วก็จะมีเล็บนะครับ จะมองเห็นเป็นเล็บมือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะมองเห็นเป็นเล็บมือเลยนะครับเส้นเอ็นเส้นกระดูกอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาชัดเจนนะครับเล็บมือนะครับแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนี่นะครับ เป็นแท่งขึ้นมาสวยงามนะครับ เป็นร่องรอยของการแกะพิมพ์แบบธรรมชาตินะครับ จะมีติ่งแหลมมีอะไรยื่นมาบ้างนะครับนี่นะครับ จะเป็นแท่ง สวยงามแบบนี้นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ พื้นผิวนะครับพื้นผิวก็นี่นะครับเรียบตึงนะครับเหรียญปั๊มนะครับจะมีเส้นรัศมีวิ่งมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ นี่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ นะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับขอบชั้นนอกชั้นในนะครับนี่ครับขอบชั้นในจะติดคมชัดเลยนะครับเป็นแท่งคมชัด นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับมาดูพิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็น พิมพ์พระธุดงค์นะครับนี่นะครับพิมพ์พระธุดงค์ถือไม้เท้าถือ สะพายย่ามบาทนะครับแบกกดแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็เนื้อนวะโลหะนะครับจะต่อโค้ดเลข9นะครับบริเวณผ้าสังกตินี่นะครับนี่นะครับต่อโค้ดเลข9นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีจุดให้จำตำหนิเยอะพอสมควรนะครับอันดับแรกก็พิมพ์นะครับพิมพ์หน้าของพระธุดงค์เลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าของพระธุดงค์นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้าของพระธุดงค์นะครับนี่นะครับ เม็ดในตาก็จะไม่มีเหมือนกันกับพิมพ์ด้านหน้านะครับ จะเป็นหลุมลงไปนะครับเม็ดในตาของพระธุดงค์นะครับหน้าตาต้องแบบนี้นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมี นี่นะครับก็จะมี หูทางด้านซ้ายมือของเรานะครับหรือว่าหูขวามือของพระธุดงค์นะครับตรงบริเวณนี้นะครับจะมีติ่งยื่นออกมาแหลมๆคมๆนะครับนี่นะครับจะมีติ่งยื่นออกมาแหลมๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะมีติ่งยื่นออกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตรงใบหูนะครับ นี่นะครับใบหูซ้ายของพระธุดงค์หรือทางด้านขวามือของเราตรงบริเวณนี้นะครับนี่นะครับจะมีเม็ดกลมๆอยู่1เม็ดนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับจะมีเม็ดไข่ปลากลมๆอยู่1เม็ด แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ มีเม็ดกลมๆไข่ปลาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็บริเวณเส้นผมนะครับด้านบนนะครับจะมีเอกลักษณ์อยู่นะครับเส้นผม ตรงด้านบนนะครับ นี่นะครับลักษณะเป็นเส้นๆ3เส้นนี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับโค้ดมาดูโค้ดนะครับตรงสังกติโค้ดเลข9นะครับเลข9ไทยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะตอกเต็มมั่งไม่ตอกเต็มมั่งโค้ดเป็นธรรมดาของการตอกโค้ดนะครับตอกด้วยมือ นี่นะครับลักษณะโค้ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะโค้ดเลข9ไทยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ความคมชัดอื่นๆนะครับก็คมชัดผิวเรียบตึงนะครับตัวหนังสือตัวอักขระนะครับ มันเป็นแท่งๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คมๆชัดๆนะครับตัวหนังสือนะครับแล้วก็ ตรงคำว่าเชียงนะครับนี่นะครับเชียงเชียงนะครับ เชียงตรงช่อช้างนะครับจะมีเส้นแตกวิ่งลงมานะครับถึงยันตัวนี้นะครับ นี่นะครับคำว่าเชียงนะครับ ตรงช่อช้างเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะมีเส้นแตกวิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับจากขอบเลยครับก็จะมีเส้นแตกวิ่งมาหายันตัวนี้นะครับขนาดยันตัวนี้นะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นคมๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีจุดให้ดูเยอะพอสมควรนะครับพื้นผิวเรียบตึงนะครับมีเส้นรัศมีวิ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็มาดูเบอร์ตัดกันสักหน่อยนะครับนี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ มาดูทางฝั่งทางด้านขวามือของเราก่อนนะครับเราพลิกขึ้นมานะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เบอร์ตัดก็จะ ตัดฉีกนะครับนี่นะครับตัดฉีกแล้วเป็น ฟันเฟืองแบบนี้นะครับนี่นะครับไล่ลงมานะครับ นี่นะครับก็จะประมาณ ชุดแรกนะครับก็จะประมาณสัก 14 นาฬิกานะครับ นี่นะครับ จะมีรอยฟันเฟืองเป็นแท่งนูนขึ้นมา1แท่งแบบนี้นะครับนะครับตรงกันนะครับไล่ลงมาประมาณ 15 นาฬิกา ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแท่งนูนขึ้นมานะครับค่อนข้างใหญ่นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นรอยฟันเฟืองตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพลิกมาดูฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับลักษณะตัวตัดนะครับ นี่นะครับ ตัดฉีกแล้วก็เป็นฟันเฟืองแบบทีๆหน่อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณสัก 10 นาฬิกานะครับก็จะมี นี่นะครับแท่งนี้นะครับแท่งนูนๆขึ้นมานี่นะครับ 10 นาฬิกานะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นะครับลักษณะโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับเบอร์ตัดนะครับรุ่นนี้นะครับเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นธุดงค์หลวงปู่แหวนนะครับรุ่นธุดงค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับอันนี้พร้อมกล่องเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่นะครับเนื้อนวะโลหะพร้อมกล่องนะครับ ปู่แหวนสุจิณโณนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับนอนกล่องมาเลยนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ